どうしてるんですか？歩いてるんですか？
バイクです。
あ、そっか。
はい。
うん。いいですね。タイのバイクってなんか
多いっす。
多いですよね。しかも、かっこいいですよね。
え
タイのバイクかっこいいですよね。なんか
おはようみんな ฟุรุทาบินิกิฟุรุครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปดูว่าใน1วันของการฝึกงานที่โรงเรียนสอนภาษานะครับ สอนภาษาญี่ปุ่นให้กับชาวต่างชาติ หรือว่าสอนภาษาไทยให้กับคนญี่ปุ่นเนี่ยดูซิว่าวันนี้เนี่ย1วันผมจะทำอะไรบ้าง ทุกคนอยากจะรู้และอยากเห็นใช่ไหมล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้ว let's go อิคิมาโชหากว่าผมตื่นมาเนี่ยผมก็จะอ่านหนังสือแล้วก็กินกาแฟหรือว่าไม่ได้กินกาแฟหรอกกินไมโลมากกว่าอะไรแบบนี้เนาะหลังจากนั้นก็จะอาบน้ำให้มัน เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัวแล้วก็มาบำรุงหน้านะครับ ซึ่งเอาจริงเนี่ยผมก็ก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ได้เป็นคนที่ บำรุงหน้าอะไรแต่อย่างใดหรอกนะครับ แต่เพิ่งเริ่มมาบำรุงหน้าเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ เพราะรู้สึกว่า คิดว่าแบบอายุขนาดนี้แล้วก็ต้องดูแลตัวเอง <laughs> อายุขนาดนี้แต่ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น แต่ว่า ก็คืออยากเริ่มดูแลตัวเองแล้วอ่ะจะได้แบบ ตอนอายุมากขึ้นจะได้ ดูกระปรี้กระเป๋าเปล่งปัง เจ๋งปังอะไร <laughs> ก็เลยเริ่มบำรุงแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ ไม่นานนะครับ ไม่นานมาก ตอนนี้เราก็เตรียมข้าวไว้แล้วนะครับ นี่ แล้วก็มี เนื้อสับสุดพิเศษจากคุณยายนะครับ แล้วก็มีไก่ อกไก่นะที่ ทำไว้เมื่อวานแล้วก็ เอามาอบไม่ใช่อบดิเขาเรียกอะไรมาอุ่นแล้วก็รอทอดไข่เจียว ไข่ดาว สักอย่าง เพราะว่าเราต้องกินโปรตีนแล้วก็มี คาร์บด้วยนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ทานข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กำลังจะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจ ไม่ต้องเตรียมใจหรอกก็คือเตรียมพร้อมที่จะไป ทำงานแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยผมมี 3 คลาสอยู่ด้วยกันนะครับ 3 ชั่วโมงติดเลยตั้งแต่ 9 โมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงครึ่งกันเลยนะครับ เรียกได้ว่าสอนติดไม่มี stop แล้วก็สอนรัวๆจนจบจนเที่ยงครึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ ไปดูกันเลยเราจะเจออะไรบ้างตื่นเต้นวะเอาจริงๆมันก็เป็น routine ปกติธรรมดานั่นแหละแต่ว่ามันจะตื่นเต้นตรงที่ผมก็เพิ่งจะมาลองทำสไตล์ vlog แบบนี้ให้ทุกคนได้เห็นว่า 1 วันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะ Let's go อีกซอ ตอนนี้นะครับถึงแล้วนะครับ โรงเรียนสอนภาษา Future Point นะครับ Showing Let's go อย่างแรกเลยพอถึงปุ๊บผมก็จะวางของไว้ที่โต๊ะทำงานก่อนนะครับ พวกคอมหรือว่า iPad ต่างๆนานานะครับ หลังจากนั้นก็จะขึ้นไปชั้นบนนะครับ เพื่อเปิดห้องรอนักเรียนมานั่นเองนะครับ เอาละวันนี้เตรียมพร้อมที่จะเริ่มสอนแล้วนะครับ ตั้งแต่9โมงครึ่งไปจนถึงเที่ยงครึ่งเลยนะครับ 3 ชั่วโมงติด Let's go 散歩じゃありませんね。
Yeah.
Just walk.
Let's walk.
Three, three.
Is it three? だって歩く、
A little bit.
歩く、
Yes.
歩くこと。
歩く。
うん。
普段の100ちょっと以上のCC は日本で見たことないもんね。
うん。でしょ？
はい。
そうなんですよ。そのことに気づいて以来ね、ちょっとね、タイのバイク好きになりました。
で、そうです。あ、そうなんですか。
<laughs> はい。
そうですね。だから国内では使われていないんですけど、多分なんかその
うん。
5分ぐらい。5 分。5นาที
5 นาที
5นาทีค่ะ
ประมาณ5นาทีですね。ประมาณว่า大体
ประมาณ5นาทีค่ะ
はい、ประมาณ5นาทีですね。はい、ということで、練習ここまでですね。質問とかありますか？
大丈夫です。
大丈夫ですね。และตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง 40 กว่าแล้วนะครับ เป็นเวลาช่วงของการพักกลางวัน วันนี้ผมมากินข้าวที่ร้านมาริยะที่ 9 กิโล โดยสภาพอากาศวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะร้อนพอสมควรนะครับ แต่อย่างน้อยก็มีลมพัดผ่านมาก็ทำให้รู้สึกฟินได้ในระดับหนึ่ง เมนูที่ผมกินในวันนี้นะครับนั่นก็คือพริกแกงเนื้อนะครับบวกไข่ดาวด้วย ไม่พอแค่นั้นนะครับผมยังมีลูกชิ้นเนื้อด้วยบอกได้เลยว่าอันนี้คือทีเด็ดอร่อยมากๆนะครับ อยากแนะนำให้ลองมากินที่นี่เลยนะครับ ขออนุญาตกินแป๊บหนึ่งนะครับ และแล้วก็กลับมาทำงานต่อนะครับ ตอนบ่ายโมง 20 กว่าๆนะครับ ในส่วนตารางเรียนตารางสอนครับผมไม่มีแล้วนะในวันนี้หมดแล้วแค่ 3 คาบเท่านั้น แต่ยังมีงานออฟฟิศที่ต้องทำอีกประมาณ 3-4 อย่างด้วยกัน อย่างแรกนะครับก็คือเคลียร์เอกสารต่างๆ นานานะครับที่ต้องทำส่วนต่อมาก็คืองานออฟฟิศทั่วไปนะครับที่ต้องจัดการให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย และสำคัญเลยก็คือผมต้องเขียนรายงานนะครับเพื่อส่งทางมหาลัยด้วยทำไปทำมาไวเหมือนเรื่องจริง ตอนนี้ก็เป็นเวลา6โมงแล้วนะครับ ได้เวลาเลิกงานแล้ว ก่อนที่จะกลับบ้านในวันนี้นะครับ ผมอยากจะแวะไปซื้อของที่ตลาดเล็กน้อย
ตอนนี้มาเดินตลาดนะครับ ซื้อของก่อนกลับ ว่าจะซื้อ ね、たこ焼きですよ。たこ焼きを買いたいと思います。たこ焼きはね、日本和食ですけどね、実際に。だけど、美味しいですよ。
ที่นี่เป็นร้านประจำที่ผมซื้อมาเกือบทุกวันนะครับในวันธรรมดา เหตุผลเพราะว่า1นะครับก็คืออร่อยนะครับ2ก็คือมันมีฮาลาลผมกินได้นะครับ และ3ก็คือร้านมันมีน้อยครับ มีแค่นี้ เราก็เลยซื้อกินเฉพาะร้านที่เรากินได้นะครับ ไส้ที่ผมเลือกกินวันนี้นะครับนั่นก็คือไส้ปลาหมึกหรือว่าทาโกะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือแซลมอนนะครับหรือว่าซาเกะนั่นเองครับ ส่วนราคาก็ตามนี้เลยนะครับ หากใครที่อยากจะลองมาแวะซื้อกินนะครับ ลองมาที่ตลาดแถวโรบินสันศรีราชาได้นะครับ นี่ได้มาแล้ว ไปซื้ออย่างอื่นกันต่ออิกิมาโช
ครับนี่ก็จะเป็นตลาดข้างๆโรบินสันเนาะจริงมันยาวมากเลยนะถึงสุดถึงนู่นเลยนะครับ ถึงหน้าซอยที่ผมสอนอยู่นะไกลมาก แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะ แล้วก็มันจะมีฝั่งซ้ายด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพา ก็จะมีร้านผลไม้ ผมแวะไปซื้อเคบับมาเพิ่มนะครับ ซึ่งก็เป็นเคบับเนื้อนะครับ นี่เป็นไง ว้าว นี่ซื้อของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ กำลังจะ กลับห้อง Oh yeah, let's go.
3เนี่ยก็จะเจอได้ทั้งในปลา ปลาทูหรือว่าปลาทับทิมถั่ววอลนัทพิทาชิโออะไรพวกนี้นะคะ แต่อาหารเหล่านี้อาจจะไม่เป็นที่นิยมในประเทศไทยก็เลยมีนวัตกรรมใหม่ๆเช่นในไข่ในนมหรือว่าเลี้ยงด้วยแต่ที่ทำให้มีโอเมก้า
ต้องกินก่อนครับก่อนที่จะไปออกกำลังกาย แล้วก็ฟังข่าวไปด้วย ไม่เอาไหม
3 สูงก็คือพวกเนื้อหมูเนื้อไก่
ดีกว่า
ซึ่งน่าจะเป็นผลดีกับคนไทยที่สามารถ
กินต่อ นะครับ พักผ่อนแล้วมาแล้วก็ เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะไปเล่น ฟิตเนส อร่อย ละ
หลังจากที่กินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็พร้อมที่จะออกกำลังกาย ฟิตเนสที่ผมใช้อยู่นะครับก็เป็นของส่วนกลาง และท่าที่ผมจะเล่นในวันนี้นั่นก็คือในส่วนของ Push Day นะครับ เล่นเกือบทุกท่าและจบภายใน 1 ชั่วโมง เหนื่อยสุดๆ แล้วก็รู้สึกฟินสุดๆเลยด้วย
ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วนะครับ กำลังจะอาบน้ำแต่งหน้าไม่มีแต่งหน้าก็แค่บำรุงหน้าแล้วก็กินข้าวเย็นไม่ใช่เย็นข้าวค่ำข้าวดึก โอเคนะฮะ ตอนนี้อาบน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กำลังจะบำรุงหน้า บำรุงตา บำรุงนู่นนี่นั่น บลาบลาบลา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันไม่ได้ทุกอย่างหรอกแค่หน้าเฉยๆเนาะ ก็จะมี 3 สิ่ง 3 อย่างด้วยกันที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ซึ่งเราก็จะไม่ได้โชว์ให้เห็นหน้ากล้องนะครับว่าผมใช้อะไรนะครับ แต่มันก็เป็น สิ่งที่สามารถหาได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับ หาซื้อง่ายๆนะครับ มัน เพราะว่ามันรู้สึกว่าแบบ หน้าเลยมันเด้งกระชับอ่ะแบบ นะครับประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้3อย่างเรียบร้อยแล้วก็กินข้าวดู YouTube กัน let's go นี่คือหน้าตาข้าวเย็นของผมครับมันไม่ใช่ข้าวเย็นหรอกมันคือข้าวดึกแล้วแหละนะครับก็จะ เป็นข้าวพริกแกงเนื้อไข่ดาวนะครับเมื่อกี้ไข่ดาวมันแตกออกมานะครับผมพลิกไปพลิกมาก่อนที่จะยกขึ้นเนี่ย มันก็เลยแตกมาเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็พริกแกงเนื้อเนี่ยก็มาจากมื้อเที่ยงนะครับเพราะว่ากับเนี่ยเหลือเยอะมากนะครับผมก็เลยเก็บใส่ถุงแล้วก็มากินเป็นมื้อเย็นมื้อดึกนะครับแล้วก็เป็นข้าวที่หุงไว้แล้วไปกินกันเลยครับ ระหว่างนี้ก็กินข้าวไปนะครับดูเทพลีลาไปด้วยซึ่งคลิปพิเศษมากในวันนี้นะครับนั่นก็คือคลิปสืบคดีเนาะหลังจากนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อนครับขอลาเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามและรับฟังจนจบนะครับแล้วเจอกันบ๊ายบายมาตาให้มาชอ
ห้องใจอา